วันนี้ ตากล้องพามาชมที่พาสานนะครับ ต้นแม่น้ำเจ้าพระยานะครับตอนนี้ก็ เรามาอยู่ที่ ต้นแม่น้ำเจ้าพระยาพาสานนะครับ เห็นไหมครับพาสาน ช่วงเย็นๆสวยงามมากครับผม นี่ก็เป็นพระอาทิตย์กำลังตกนะครับก็มีนักท่องเที่ยว ที่มาแวะชมพาสาน มาดูต้นแม่น้ำเจ้าพระยานะครับผมตอนนี้แม่น้ำเจ้าพระยาก็ ไหลลอดพาสานแล้วนะครับผม มีนักท่องเที่ยวมาถ่ายรูป จำนวนมากเลยนะครับผม ที่เดินขึ้นไปข้างบนนะครับ ตอนนี้ก็เนี่ยครับ เป็นบรรยากาศ ในการมาเก็บภาพยามเย็นของพาสานนะครับผม ช่วงนี้ แม่น้ำกำลังขึ้นนะครับผม ก็ลอด ใต้พาสานนะครับ โอ้โหปลาขึ้นตัวเบ้อเร่อเลย แหมปลามาฮุบ ก็มีนักท่องเที่ยวขึ้นมาเยอะเลยนะครับผม ขึ้นมาถ่ายรูป ยามเย็นๆสวยๆสวยมาก ตอนพระอาทิตย์ตกนะครับผม เราก็จะเห็นนักท่องเที่ยวนะครับมา ถ่ายรูปนะครับ เดี๋ยวเราซูมเข้าไป นะครับ เราจะมองเห็น ฝั่งศาลเจ้านะครับศาลเจ้าพ่อเทพรักษ์ศาลเจ้าแม่ทับทิมนะครับ แล้วก็จุด จุดตรงนู้นก็เป็นจุด เช็คอินต้นแม่น้ำเจ้าพระยานะครับผม นะครับ นะครับ เป็นจุดเช็คอินต้นแม่น้ำเจ้าพระยานะครับผม เป็นจุดตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะมีเงาสะท้อน นะครับผม เดี๋ยวเราซูมเข้าไปข้างในนะครับ ครับจะมี นักท่องเที่ยวนะครับ มาถ่ายรูปที่พาสานต้นแม่น้ำเจ้าพระยานะครับตอนนี้แม่น้ำเจ้าพระยาก็ขึ้น เยอะมากครับ น้ำแม่น้ำปิงกับแม่น้ำน่านก็ไหลมาประจบกันที่นครสวรรค์นะครับก็จะทำให้ นครสวรรค์มีน้ำที่ มากขึ้นนะครับ เพราะส่วนภาคเหนือของเชียงใหม่เชียงรายก็น้ำท่วมนะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศ ของพาสานในยามเย็นๆนะครับผม เนี่ยครับผม ความสวยงาม ก็ขอเชิญชวนนักท่องเที่ยวนะครับ แวะมาถ่ายภาพเก็บภาพ สวยๆลงโซเชียลนะครับ นะครับ เป็นมุมสวยๆที่ต้นแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ ตอนนี้ก็ น้ำก็ไหลลอด ทางพาสานนะครับ นักท่องเที่ยวก็แวะมาชมมาถ่ายรูปมาเก็บภาพ ในช่วงบรรยากาศ นี้นะครับ เดี๋ยวเราจะ แผนกล้องมาที่ ตลาด ตลาดปากน้ำโพนะครับผม นี่ครับ ก็เป็นบรรยากาศต้นแม่น้ำเจ้าพระยานะครับผม เนี่ยครับ ช่วงพระอาทิตย์ กำลังจะตก นะครับ เป็นภาพสวยๆนะครับ ของต้นแม่น้ำเจ้าพระยานะครับผม เป็นจุดสวยๆต้นแม่น้ำเจ้าพระยานะครับผม ตอนนี้เราก็มาแวะ ดูแวะชมมาถ่ายรูปนะครับ ที่ต้นแม่น้ำเจ้าพระยา ก็จะได้มุมสวยๆ ภาพเงาสะท้อนช่วง เย็นๆของภาษานะครับผม ก็เป็นบรรยากาศ ช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ